พี่น้องครับ พระผู้ช่วยให้รอดของเราคือใครนะครับ อะไรนะครับ อะอะไรนะครับ โอ้ทางนี้แหละครับ พระเยซูคริสต์ทางนี้แหละครับ แล้วผู้ที่ไถ่เราจากความบาปที่กางเขนนี่คือใครนะครับ ไถ่เราจริงๆใช่ไหมครับ <laughs> ข้างหลังครับพระเยซูคริสต์ไถ่เราจริงๆใช่ไหมครับเอเมนไหมครับ ทางนี้ครับใครนะครับเป็นผู้ไถ่เราจาก ความบาปที่กางเขน เอเมนนะครับวันนี้นะครับผมมีบทเพลงใหม่บทเพลงหนึ่งนะที่อยากจะให้เราร้องนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยากให้เราลอง ค่อยๆร้องไปรอบแรกด้วยกันนะครับ เราจะร้องออกพระนามพระเยซูด้วยกันเราจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ไถ่เราจากความบาปด้วยกัน ตบมือแล้วก็หัดร้องไปด้วยกันครับ จากดวงใจ
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู
พระเยซู
พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู พระเยซู
ข้าจะร้องออกพระนาม
ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู
เป็นพระเจ้าผู้ครอบครองสวรรค์โลกา พระองค์คือราชานิรันดร์กาล
ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู
พระเยซู
พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซู
ข้าจะร้องออกพระนาม
ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซู
เป็นพระเจ้า ร้องได้ไหมครับ น่าจะไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับพวกเรา เรายืนขึ้นนมัสการพระเจ้าเพลงบทนี้ด้วยกันดีไหมครับ ร้องนมัสการเรียกนามพระเยซูพระผู้ไถ่ของเรา
จากดวง
ฮาเลลูยา
ทั้งโลกา
ข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระพระเยซู ฮาเลลูยาพระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู สุดเสียงเราด้วยกันครับจะร้องออกพระนามพระเยซู
ข้าจะร้อง
ออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า ฮาเลลูยา ผู้ทรงครอบครองโลกา ผู้ทรงเป็นราชานิรันดร์กาล พระเยซูพระเยซู ครอบครองสวรรค์โลกาเราคือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซูเสียงเราได้กันครับ ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับจากดวงใจไปทั้งโลกา ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู พระเยซูฮาเลลูยา ร้องบอกด้วยกัน ข้าจะร้องบอกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า ฮาเลลูยา ผู้ครอบครองสวรรค์โลกา ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซูพระเยซู สุดเสียงเราได้กันครับพี่น้อง ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขาม ฮาเลลูยา
ออกพระนาม
น่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเป็นดวงใจ พระอีกครั้งด้วยกันอีกครั้งด้วยกันข้าจะร้องออกพระนาม ออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเป็นดวงใจ พระสุดท้ายด้วยกันครับข้าจะร้องออกพระนามพระเยซู ออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า อยากให้ทุกๆวันจะสรรเสริญพระเจ้าครับเราทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้าทุกทุกวันทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาเราจะน้อมสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ เพราะไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้วพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันอีกครั้งนะครับอยากจะร้องสรรเสริญพระเจ้าอยากให้ทุกวันสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าเพราะไม่มีอะไร เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะฉันอยากให้ทุกทุกสิ่ง ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าบอกพระเจ้าด้วยกันไม่มีสิ่งใดดีกว่านี้แล้ว ที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่เพราะไม่มีอะไรจะดีกว่านี้ เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันสุดท้ายด้วยกันครับเพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าสรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับฮาเลลูยา เราจะสรรเสริญพระเจ้าทุกๆวันเรื่อยไปฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้านมัสการพระเจ้า เชิญที่ประชุมที่จะสงบใจนั่งลงนะครับ อยากให้เราที่จะใคร่ครวญถึง พระธรรมของพระเจ้าด้วยกัน อยากให้เราใคร่ครวญถึง พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกัน อยากให้เราทุกคนที่จะ หลับตาลง เดี๋ยวผมจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ในโครินธ์ พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่า การมีคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์ จะอยู่กับข้าพเจ้า พี่น้องครับ ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมา ตั้งแต่เรามีชีวิตตั้งแต่เด็กๆ เราเห็นพระคุณของพระเจ้าไหมครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอไหมครับว่าลมหายใจนี้เป็นของพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอไหมครับพระองค์ประทานครอบครัวสำหรับเรา เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอไหมครับว่าเพราะพระคุณนั้นนี้แหละ พระเจ้านำพาชีวิตของเรา นำพาผ่านบทเรียนมากมาย หลายครั้งเหน็ดเหนื่อย หลายครั้งท้อใจ พี่น้องรู้ไหมครับ พระคุณของพระเจ้าไม่ได้หนีหายเราจากไปไหน หลายครั้งเราที่เราท้อใจนั้น พระเจ้าอยู่ใกล้ๆเรา พระเจ้าพร้อมจะพยุงเราขึ้น พระเจ้าพร้อมจะอุ้มเราขึ้นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า พระคุณนี้เอง ให้ชีวิตการงานของเราดำเนินไปได้ทุกๆวัน เพราะพระคุณนี้เอง ทำให้เรามานั่งนมัสการพระเจ้าอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดครับ เพราะพระคุณนี้เองบนไม้กางเขน พระองค์ทรงทำให้เราทั้งหลายได้เป็นไทยโดยการทรงสละพระชนของพระองค์ บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย ใคร่ครวญผ่านบทเพลงนี้ได้กันครับพี่น้อง เมื่อนับดูพระพรทั้งหมดที่ข้าเคยมี วันเวลาที่ล่วงเลยไปทุกวินาที ทุกเหตุการณ์ไม่ว่า จะร้ายหรือดีอย่างไร ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์ ดวงตะวันฉายแสงกลางวันจนลาลับไป กลิ่นดอกไม้หอมหวนแย้มบานก่อนพลันลวงโรย วันเวลาทุกฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดย ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น พระคุณ เป็นพระคุณอันนั้นที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควรกับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันที่ได้กำเนิดในโลกใบนี้ กับชีวิตที่ลงไปห่างไกลทางพระองค์ จากโทษทันความบาปติดตามข้ากลับคืนมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณพระองค์ จากโทษทันความบาปความผิดที่ข้าต้องเจอ แบกรับไว้ด้วยกางเขนพระองค์ ทรงเรียกข้าร่วมรับศักดิ์ศรีเมื่อเสด็จมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่ยืนขึ้นบอกพระเจ้าด้วยกันครับเพราะพระคุณพระองค์ เป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควรกับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณพระองค์ ใคร่ครวญด้วยกันครับ ร้องออกมาจากหัวใจของเราด้วยกัน พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งอีกครั้งด้วยกันครับทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอันนั้นที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นบอกพระองค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งว่าทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอันนั้นที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่ง สุดท้ายด้วยกันครับ ทุกสิ่งเป็นเพราะพระคุณพระเจ้า สุดเสียงเราด้วยกันพระคุณของพระองค์เพราะพระคุณของพระองค์ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณไม่มีสิ่งใดที่จะล้ำค่าเกินกว่าที่จะเข้ามา ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามานอนวันทา สรรเสริญนำหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราสุดเสียครับไม่มีสิ่งใดจะล้ำค่าเกินว่าจะเข้ามา ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามานอนวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริส่องเราด้วยพระคุณชีสุดท้ายนะครับไม่มีสิ่งใดจะล้ำค่าที่จะนมัสการพระเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามานอนวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขอชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิ ต เราขออยู่เพื่อ สรรเสริญ ชีวิตนี้พระเจ้าค่ะ เราทั้งหลายจะอยู่เพื่อสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตนี้เราจะอยู่เพราะพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ชีวิตนี้เราจะขอบพระคุณพระเจ้า
เมื่อเราร้องบทเพลงว่าไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่จะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าต้องการ แต่ละวันเราสรรเสริญพระเจ้าก็จริง แต่ นึกถึงภาพที่เรามารวมตัวกันและสรรเสริญพระเจ้าเพื่อจะฉลองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามันเป็นภาพที่งดงามมากนักและพระเจ้าปรารถนาให้ลูกของพระองค์มารวมตัวกันเพื่อจะสรรเสริญพระองค์เนื่องจากพระองค์อยากจะเห็นลูกๆของพระองค์รักกันและยกย่องพระองค์ร่วมกัน ดังนั้นเองมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ขอให้เราตั้งเป้ากับพระเจ้า เราจะไม่ขาดในการนมัสการพระเจ้าต่อให้เราไปอยู่ต่างประเทศเราก็จะไปในโบสถ์ที่เราอาจจะไม่รู้จักภาษาของเขาแต่เราก็จะไปนมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของสากลจักรวาล ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน กว่าที่ได้เข้ามาน้อมวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ส่องเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับราชกิจอันงดงามของพระองค์ที่ทรงกระทำในชีวิตเสมอ บางเรื่องข้าหลายอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเหตุไรสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดขึ้นแต่ข้าหลายเชื่อว่าทุกอย่างนั้นล้วนงดงามในสายพระเนตรของพระเจ้าเราจึงสรรเสริญพระองค์ด้วยกันยกย่องพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญนั่งครับ